มินินฟินเฟอร์
กลัวเปล่ากลัวเปล่า ฮะยักหน้าทำไม อย่าเพิ่งยักหน้าเอ้ย คิดแล้วคิดแล้ว โอ้ยขึ้นไปสูงแล้วเลย ว้าวโอ้
มินินฟินเฟอร์
ตอนนี้เราอยู่โซนเครื่องเล่นนะนี่นะมีหุ่นเหล็กแบบนี้นะแล้วข้างๆเนี่ยเป็นพวก รางเครื่องเล่นรถไฟเหาะต่างๆนะที่นี่เหมือนเขามีสวนสนุกอยู่ในสวนสัตว์นะนี่ ยีราฟยีราฟเห็นไหมมีสวนสัตว์ลายล้อมอยู่รอบนอกด้วย นี่ตรงนี้มีนกฟลามิงโก้ด้วยตัวนี้สีส้มสีส้มสวย โอ้โหนี่เพิ่งเคยเห็นนะสีส้มปกติจะเห็นสีขาวกับชมพูนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย
นี่แก๊งมินินเขามาเล่นนี่เรือไวกิ้งนี่โจรสลัดเรือไวกิ้งแบบนี้เลยนี่เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสนุกสนานหวาดเสียวขนาดไหน อุ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่มินินเกรซแล้วก็ แกรนกับพี่กีตาร์ โอ้ยร้องแล้วร้องแล้วร้องแล้วนี่ร้องแล้ว โอ้ โอ้ขึ้นไปสูงมากอ่ะ โอ้นี่สนุกสนานนะขึ้นไปสูงมากดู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 โอ้ยสูงมาก นี่เพื่อนๆคนไหนสนใจลองมาเล่นได้นะที่ Wonderland สวนสนุก อยู่ในสระบุรีนะครับโอ้โหนี่ <laughs> เป็นไงเป็นไงเป็นไง ไหวเปล่าไหวเปล่าฮะ ไหนขอสัมภาษณ์เป็นไงไหวเปล่า โอ้เสียวท้องครับเสียวท้อง Hurricane Spin นี่เดี๋ยวมาดูมิดินกับแก๊งเพื่อนเล่น Hurricane Spin กันนะครับนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวมาลุ้นกันมาลุ้นกันกลัวเปล่ากลัวเปล่า ฮะยักหน้าทำไม อย่าเพิ่งยักหน้าเอ้ย
เขาบอกว่าถ้าเล่นไวกิ้งอ่ะสูงที่สุดอ่ะอันนี้ทิ้งไปเลย
อ๋อนี่เขาบอกว่าถ้าผ่านไวกิ้งมานะอันนี้คือจิ๊บจิ๊บเลยนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะเนี่ยว่าสนุกสนานขนาดไหน นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเนี่ยออกตัวแล้วแกว่งไปแกว่งมาอุ้ยอุ้ยมีเสียงด้วยอุ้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 ย อุ้ยเริ่มหมุนเริ่มหมุนแล้วเริ่มหมุนแล้ว เริ่มหมุนแล้วเริ่มหมุนแล้วอุ้ยหมุนไปทางนู้นแล้ว โอ้ยแกว่งแล้วแกว่งแล้วอุ้ยหมุนแล้ว <laughs> คิดแล้วคิดแล้ว นี่จบแล้วนะครับ นี่กับเครื่องเล่น Hurricane Spin โอ้โห นี่สนุกสนานมากนะ เรียบร้อยนะ นี่เดินเดินสงบเสงี่ยม เจียมเจียมกันออกมาเลยนะครับ นี่ต่อไปหนอนลมกรด เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันไปดูกันอ๋อนี่นี่นี่เหมือนรถไฟแบบเป็นทรงหนอนรถไฟแบบรถไฟเหาะอย่างนั้นน่ะ นี่ต้องรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่พี่เจ้าที่เขากำลังดูแลอยู่ โหแกนนั่งหลังเลยเหรอฮะโอ้โหนี่ปิดท้ายปิดท้าย โอ้นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้ย โอ้ดีวิ่งแบบนี้เลยนี่ว้าว โอ้ย ตื่นเต้นหวาดเสียวมีความแรงอยู่โอ้ยสนุกสนาน ว้าวโอ้โห ว้าว <laughs> โอ้ เรียบร้อยจบแล้วนี่กับหนอนลมกรดนะ ต่อไปมาเล่น Watermelon Swing แตงโมหมุนนั่นเองนี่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 แบบนี้แบบนี้ นี่พร้อมแล้วพร้อมแล้วนี่ถอดรองเท้าเรียบร้อย พร้อมยังพร้อมยังไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยนี่นี่มันหมุนแบบนี้เองอ๋อหมุนแบบ เหมือนม้าหมุนเหมือนม้าหมุนแบบนั้นเอง โอ้ยเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงขึ้นแรงขึ้น โอ้ยนี่แตงโมหมุน <laughs> โอ้ยโอ้ยดูชิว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  แกรนเกรดมินินพี่กีตาร์สี่คนโอ้โหดู โอ้โหโอ้โหโอ้ยนี่มีเตือนเตือน รอบสุดท้าย นี่ พร้อมหยุดแล้ว โอ้เรียบร้อยโอ้โหเต้นลงมาเลยเต้นลงมาเลยโอ้โห เป็นไงพี่กีตาร์เป็นไงฮะ สุดยอดนะสนุกสนาน ต่อไปมาเล่น The Ocean นี่เป็นล่องแก่งแบบนี้เลยเนี่ยนั่งเรือตัวการ์ตูนต่างๆเนี่ยเป็นเรือไวกิ้งเนี่ย แล้วก็ไปตามสายน้ำนะ แบบล่องแก่งแบบนั้นเลยไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเอียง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 เรือเอียงเรือเอียง โอ้ยเรือโยกเรือโยกเรือโยก โอ้เรือโยก นี่มาแล้วนี่โยกโยกโอ้ โอ้ยโยกโยกโยก โยก นี่กำลังไต่ความสูงขึ้นไปแล้วนี่ โอ้ย โอ้ย นี่ลอดอุโมงค์ด้วยลอดอุโมงค์ นู่นนู่นนู่นลำนู้นลงมาแล้วว้าว ต่อไปมาเล่น Rabbit Racing นี่กระต่ายแบบนี้เลยกระต่ายแบบ วิ่งไปวิ่งมาบนรางนี่นะนี่ขึ้นขึ้นลงลงโค้งโค้งแบบนี้แต่เราสามารถควบคุมความเร็วได้นะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่มันครับอุ้ยอันนี้เร็วอันนี้เร็วสูงมาก อุ้ยขึ้นมาดูเลยอุ้ย อุ้ยเหยียบแล้วอีกฝั่งเขามันก็จะเร่งขึ้นไปสูงของอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่โอ้ยไปนู่นเลย โอ้ย มันมีเบรกด้วยนะเราแบบถ้าไม่อยากสูงมากเราก็เหยียบเบรกเอา นี่ขึ้นไปสูงกว่านู้นเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยขึ้นไปสูงนั่นเลย โอ้ยฝั่งนี้สูงมากฝั่งนู้นบอกหมดแรงแล้วหมดแรงแล้วฝั่งมินินกับแกรนบอกหมดแรงแล้วไม่ไหว นี่ฝั่งนี้ยังแรงไม่ตกโอ้โห โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยจบเกมนะ แบบนี้เลยแบบนี้เลย Rabbit Racing เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับสวนสนุกวันเดอร์แลนด์ที่สระบุรีนะครับ เป็นสวนสนุกที่มีเครื่องเล่นต่างๆ มากมาย แถมมีสวนสัตว์อยู่ในนั้นด้วยนะครับ สนุกสนานมากมายกันเลยทีเดียว เพื่อนๆคนไหนสนใจลองมาเที่ยวได้นะครับ
มินินฟิน
วันนี้มินินขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบาย
มินินฟินเฟอร์